เออแล้วเปียใน จี ที เอ นี่มีป่าสวยๆไหม
ป่าสวยๆเหรอ
เออ
ก็รู้จักอยู่สองสามที่นะ ไปเดี๋ยวพา
ไหนบ้างป่าป่าป่า
เดี๋ยวพาไป
ไม่เคยเห็นเลย
ได้เลย นี่แหละสวยมาก เป็นไง ป่า สวย
โอ้โห โอ้โหเป็นดงสะระแหน่
<laughs> สารแหน่ เป็นไง ต้นต้นไม้ที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลย
เอ้ยและและ อันนี้ต้นอะไรเนี่ยทำไมมัน
อันนี้
ต้นอะไรเนี่ย
เอ่อกดกล้วยไม้กล้วย
เอามา กล้วยไม้กล้วยไม้แม่งยังแถไม่ได้อีก
เป็นไง อยากปีนต้นไม้ต้นไหนขึ้นเลย
อยากปีนต้นไหนเหรอ
เออ
อืมแป๊บแป๊บแป๊บ ต้นต้นสองล้อนี่น่าจะอันตราย
<laughs>
ดูหาคันนี้นี่คันนี้ดีกว่าแม่งมีเหล็กข้างในด้วย
ถ้าทางจะปลอดภัย ไป เดี๋ยวพาไปดูป่าอีกที่หนึ่ง
ไหนปะ
เดี๋ยวเราให้นายขับดีกว่า นายจะได้รู้ทาง
เออ
อืม เอาเอาไอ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  อย่ามาไอหน้ารถนะเว้ย เดี๋ยวรถติดเชื้อ นี่เนี่ย ไป เรามาร์คแผนที่ให้ ไปเลย ค่อยค่อยค่อย
เราเป็นสะบัด
อ๋อ รถแรงใช่เปล่ารถ เออ
เฮ้ย
โอ้ย ไป ใช้ล้อขับนะ อย่าใช้หลังคาขับ
ไปเชื่อมือผม
จัดไป <laughs> อุ้ย หืมหืมหืม เดี๋ยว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 เรามีตัวช่วยให้นาย
เฮ้ย เออ
<laughs> ทำดี ไป
แล้วมันจะแปลงเป็นบับเบิ้ลบีไหมเนี่ย
<laughs>
ถอย
เออ อ้าวประตูไปแล้วหนึ่ง
เออ
เอาเอาเอาเฮ้ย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  อือหือ
ยังเอาอยู่
โอ้ยังเอาอยู่ โอ้ย ประตู ไปแล้วสอง หลุด
เลย
หลุดทั้งคัน
โอ้โห
โอ้ อ้าว ติดดาวเลย
อ้าว เออติดดาวยังดีกว่าติดใจนะเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวโทรหาพ่อให้
ไปเลย เข้าทางไหนวะเนี่ย
จอดจอดตรงนี้แหละ อืม
Eh, if it isn't my
ป่านี้ ต้องเดินเข้า เดี๋ยวต้นไม้มันทับกัน
Okay, okay, I'll get you out of trouble.
ไป
No problem.
ตามมา เฮ้ย มันไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง โอ้ ฝากระโปรงหลังกู อืม
นี่ไงเจอทางเข้าแล้ว
<laughs> อันนี้มันทางเดินไม่ใช่ทางขับรถไอ้บ้า ดูมัน ดูมัน โอ้ย โอ้ย
อืมจอดถึงที่
พาเข้าบ้านก่อน
พาเข้าบ้านนั่นแน
ตามมาตามมาตามมา
่
โอ้โอ้โอ้ยลุงทำไมเนี่ย โอ้ยทำไมหน้าทิ่ม <laughs> โอ้ย
<laughs> มีสวนผักด้วย
ปีนไปสวนผักเล็กๆ โอ้ย อะไรวะเนี่ย
<laughs>
ไอ้บ้า
อื
สวนผักที่สอง
ม สวนผักสองล้อนี่หว่า
สองล้อก็พุ่งเกาะ เราเราคงต้องเอาสองล้อแล้วแหละ
สองล้อคันไหนปลอดภัยสี่ล้อมันจะปลอดภัยให้มันนั่งได้คนเดียวนี่หว่า นี่ นี่เอาหมอเอาหมอไป
หมออะไร
ชอปเปอร์
โอ้
จิบ
กิน กินก่อนต้องกินก่อนเว้ย อืม
เออกินก่อนกินก่อนมันอันไหนวะเนี่ยอืม
ไปเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยขึ้นนะฮะ
โอเคครับ แดกเข้าไปฮะแดกให้แทนน้ำเลย แดกกันจนปากฉีกเลย
<laughs> ดูปากดิปากนี่ฉีกแล้ว โอ้ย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 ภาพ โอ้ย หลังหลังค่อม
อ๋อคอตกแล้วเว้ยคอตกแล้ว
คอตก อ๋อ ได้ที่ละไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้มันไม่แรง
ของผมหมดว่ะ
หมด
หมดว่ะ
คันนู้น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  คันนี้ดีกว่า
โอ้ยไม่เมาเลยหมดกัน
โอ้ยไม่เป็นไรนี่ เดี๋ยวขับให้ ไปดูสวนผักที่สามที่กำลังทำ
เออ ฝนตกฝนตก
โอ้ย
โอ้ยโอ้โห
<laughs>
ค่ะ
ยังไม่พ้นประตูบ้านเลย โอ้ย โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย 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 มา
จะไหวไหมเนี่ย
พร้อมพร้อมไหวไหว
เขาว่าโดนโดนน้ำมักจะสั่งเมานะ
โอ้ย
เออทำด
โอ้ย
ี
โอ้ย ไหวไหวไหวแค่นี้
ไหวไหวอ่ะ
โอ้ยจิบจิบไป โอ้ย
อืม
โอ้ย เล่นแวะเล่นบาสก่อนไหม
<laughs>
โอ้ย นี่ไง ตรงแล้วเนี่ย อือหือ
ตรงแล้วโอเค
อือหือ อือหือ
อืมอืม
อือหือ
เอื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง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 ได้อยู่ โอ้
เอื้อเข้าแปลงผัก
โอ้ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรกับผัก โอ้ ขอตก อ๋อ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 มอไซค์อยู่ไหน อ่ะ
ไปไปไป
อ๋อ
ยกหน้า
เดี๋ยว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 เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งอ๋อเกียร์สองอ๋อ
อืม
เออสสามนี่ยาวเลยอือหือ
เออแซดยาว
<laughs> โอ้ยทำไมโลกเบี้ยวงี้วะ มีใครทำ Photoshop กูปะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเกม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย RAPBEER เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 รอดไปได้ไงวะ อือหือ อือหืออือ
อือหือ
หือ
อือ
อือขนาดเมาวะเนี่ย อือ
อือ
หือ
รอดเฉย
รอด โอ้ย โอ้ย ไปต้องเดินเข้าละ
โอ้ย
เออเอารอนโทรมาไม่รับ อืม
เล็กสติกัน สติ
โอ้ โอ้ สติ
แน่น่ะ
สติ
โอ้ยเออ
สติเออมาแล้วมาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่
เฮ้ย
โรงเพาะชำ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูคันนี้ดิ ตายแล้ว
อันนี้ยังเป็นโรงโรงเพาะชำที่ที่ยังทำไม่เสร็จ
ลงเพาะชำ
คันนี้อะไรเนี่ย
ดูคันนี้ดิเขาแต่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คันนี้อะไร
คันเนี้ย
นี่
มันต้องโยกได้แล้วสามแสนเจ็ดมีหรือเปล่า
ไม่มี <laughs> ครบหมดแล้วทุกทุกโรงเอ้ยไปดูโรงรถคายเวอรี่ดีกว่าไป
ไปไปไป
ไป